สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องผู้รักความยั่งยืนทางการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมิสเตอร์เวอร์แพน มาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน คู่หูมหัศจรรย์ ที่นี่เขาปลูกทุเรียนกันประมาณว่าเจ้าของสวนเขานะครับ ปลูกไว้อายุทุเรียนหมอนทองอายุสี่ปี แล้วก็ปรากฏว่าติดใจนะครับมีจำนวนกี่ต้นเดี๋ยวไปถามกัน ติดใจว่าไว้เป็นปีแรก แล้วก็ ชื่นใจที่หลังจากเก็บผลผลิตชุดแรกไปแล้ว ต้นยังสมบูรณ์ต้นยังแข็งแรงเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับวันนี้กับเจ้าของสวนท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อชิดชมัยเวทโอสถค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
อ้าวขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กนะครับพี่ตุ๊กมีสวนที่อยู่ในครอบครองเนี่ยนะครับเห็นว่ามีทั้งสวนทุเรียนแล้วก็มีสวนมังคุดด้วย
ค่ะ อ่าสวนมังคุดสวนเงาะค่ะ
สวนเงาะมีครบเลย
มีครบค่ะ
แต่ว่าวันนี้ผมจะขออนุญาตเจาะทุเรียน
ค่ะ
สักเล็กน้อยว่าเห็นว่าทุเรียนที่นี่ปลูกมาอายุสี่ปี
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้มีทั้งหมดกี่ต้นครับอายุสี่ปี
ก็สี่ปีมีอยู่ห้าสิบต้น แต่ว่าทั้งหมดก็สี่ร้อยกว่าต้นค่ะ
สี่ร้อยกว่าต้นวันนี้เราจะมานำเสนอว่าทุเรียนอายุสี่ปีที่ให้ผลผลิตครั้งแรกและเป็นที่ภูมิใจถูกไหมครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กครับรู้จักคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสองปีค่ะ
สองปีแล้ว
ค่ะ
ใช้บำรุงดูแลรักษาทุเรียนและก็ ผลผลิตต่างๆในสวนของเรา
ใช่ใช้ทุกอย่างค่ะ
นะครับ
ไม่ว่าเงาะมังคุดทุเรียนใช้หมด
อ๋อเงาะมังคุดทุเรียนใช้หมดเลย
ใช่ค่ะ คือครั้งแรกที่ใช้เลยคือต้นสมบูรณ์นะคะ ใบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกที่ใช้ครั้งแรกเลยที่ตอนเรายังไม่ได้ผลผลิตอะค่ะ
แล้ว ตอนที่เมื่อสองปีก่อน
อ่าใช่ค่ะ เราก็เลยใช้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเราใช้ลักษณะยังไงครับหมายความว่าการผสมการใช้การฉีดพ่นหรือว่าการราดดินอะไรยังไงครับ
อ่าเราพ่นใบด้วยแล้วก็พ่นดินด้วยค่ะ ก็อัตราส่วนก็ขนาดนี้ค่ะ ไม่ได้เพิ่มอะไรเอ่อคือชุดหนึ่งอ่ะค่ะ
หนึ่งชุด
ต่อน้ำพันลิตรค่ะ
พันลิตร
ค่ะ
พ่นทั้งใบ แล้วก็ลงดินด้วย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วพอ ปีที่ผ่านมาคือปีหกสามเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่เราบำรุงมานะ ตอนนั้นอ่ะบำรุงแล้วเราเห็นดอกครั้งแรกเป็นไงครับ
ดอกเขาจะดีอะค่ะ ดอกเขาแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเขาสวยอะไรอย่างเงี้ย
ดอกสวย
ค่ะ
แล้วก็ติดหมดไหมครับ
ก็ติดดีอะค่ะ
แล้วพอติดลูกอ่ะต้นหนึ่งประมาณสักกี่ลูกครับ
คือตอนแรกเอ่อดอกก็เยอะนะ แต่ว่าคือมันก็ร่วง แต่ว่าร่วงแต่เขาก็ยังเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังเหลือบ้างอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสิบกว่าลูกถึงยี่สิบลูกอะค่ะ
สิบกว่าลูกถึงยี่สิบลูก
ใช่ค่ะ
ในผลผลิตปีแรกของต้นอายุสี่ปี
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีนี้คือจะเจอปัญหาเรื่องใบอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็ยังเหลือให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็หมายความว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็ยังเหลือให้เราอย่างต่ำๆก็สิบลูก
อ่าใช่ค่ะ
อย่างสูงๆก็ยี่สิบลูก
ใช่ คือจะไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังได้ผลจากปีแรก
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรที่เขากลัวเนี่ยเขากลัวเรื่องอะไรครับ
เก็บผลผลิตแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เก็บผลผลิตแล้วก็คือบางบางส่วนที่เห็นเห็นมาคือไม่ค่อยรัดอะค่ะ ต้นจะโทรม
อืม
แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คือใบดีมากแล้วใบแบบใบใบดำใบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสวยจริงๆอะ
ครับ
พอใช้ไปแล้วมันชอบตรงนี้ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บในระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากการใช้นี่เป็นไงครับ
คือก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ขนาดแค่มองเผินๆเนี่ยมองไปจะไม่ค่อยเห็นมีแมลงมีอะไรเท่าไรเนี่ย คือปกติถ้าบางสวนก็จะเห็นพวกทายาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อ่าแต่อันนี้จะไม่ค่อยมีทายา
อืมแปลว่าเกิดจากคู่หูเลย
ใช่ เพราะว่าเราจะพ่นต้นด้วยไง
แล้วนี่ตอนนี้หลังจากเราเก็บผลครั้งแรกไปแล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือนี่ก็ยังเหลืออยู่อยู่อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเตรียมสำหรับการที่เก็บรุ่นที่สอง
อันนี้อ่ารุ่นสองมีดสอง
อันนี้ก็ประมาณปลายมิถุนา
ค่ะ
ขณะนี้เราอยู่ประมาณกลางมิถุนานะครับนี่ก็เหลือรุ่นสองปลายมิถุนาแล้วตอนนี้บำรุงอะไรบ้างครับช่วงนี้ครับ
ก็เหมือนเดิมแค่แค่แค่พ่นอย่างเดียว ปกติช่วงที่ช่วงที่กำลังมีลูกเราจะพ่นทีหน่อยอะค่ะ ประมาณเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้อันเนี้ยก็จะพ่นประมาณสิบวันสิบถึงสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สิบวัน สิบถึงสิบห้านะครับ
ใช่ค่ะพ่นใบที่เขาไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ก็ถือว่าที่ผมเห็นนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ
ใช่ค่ะ
ทรงต้นสวยไหมครับถ้าดูโดยสายตาของเราในฐานะชาวสวน
สวยนะคะสี่ปีถือว่าสวยใช่ค่ะ
สี่ปี
ถ้าสี่ปี
ผมก็ว่าสวยนะพี่ตุ๊กครับอยากจะบอกเขายังไงถึงความมั่นใจว่าเขาอาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้เพิ่งเริ่มปลูกแล้วเพิ่งได้ผลครั้งแรก
ค่ะ
แต่ถ้าเขาบำรุงมาตั้งแต่เริ่มต้นมันจะดีกว่าไหมพี่ตุ๊กถ้าว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ยังตอนนั้นยังไม่ได้ลูกเหมือนกัน
สมัยตั้งแต่ปี
แล้วเราบำรุงมาตั้งแต่ที่แรกแล้วใบเขาดีต้นเขาดีเขาก็พร้อมที่จะให้ลูกเราอะไรเงี้ยเพราะบางทีสี่ปีบางคนก็อาจจะได้ยังไม่ได้เท่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือปกติเป็นคนชอบพวกชีวภาพพวกอินทรีย์พวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วมันคือแล้วเราทำสวนเนี่ยเราคิดว่าเราอยากจะหาแบบพวกนี้ เพราะว่า เมื่อก่อนอ่ะ คือเราใช้เคมีอะไรเงี้ยเราก็กลัวแบบ เออ จะตายก่อนไหมก่อนที่เราจะรวย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาใช้ตรงจุดนี้เราก็สบายใจขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อครับ ครับผม
แล้วแล้วคือใช้ไปแล้วมันก็ได้ผลด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเออถ้าถึงเราปลอดภัยก็จริง แต่พืชผลเราไม่ได้ผลเราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ แต่อันนี้เออคือเราใช้ได้ผลอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคือพอเราใช้ได้ผลแล้วถึงแม้ไปใช้ชีวภาพเหมือนกันแต่ใช้แล้วมันไม่เกิดผลผลิตร่างกายเราแข็งแรงก็จริง
อ่าใช่ แต่ผลผลิตมันก็ไม่มี แต่อันนี้ผลผลิตก็ดีแล้วก็ร่างกายก็ดีด้วยอะค่ะ
ไม่มี โอ้นี่ก็ถือว่า
ใช่
ตอบโจทย์นะครับและต้นทุนที่พี่ใช้พี่คิดว่าเอาผมขอคุยนิดนึงว่าถ้าเราใช้แบบอดีตที่ว่าเขาว่าเกษตรกรเราจะไปอยู่กับเรื่องต้นทุนที่มันสูงถูกไหมครับและผลผลิตมันไม่คุ้มกับรายจ่ายที่เราไป
สูงมากสูงมาก ใช่
ในสองปีที่พี่ใช้เวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานเนี่ยพี่คิดว่าต้นทุนต่อที่พี่ได้รับเนี่ยมันคุ้มกันไหม
คุ้มมากค่ะ
ครับ
เพราะว่าเออปกติอ่ะจะเปลืองปุ๋ยไงคะแต่เชื่อไหมว่าคือขนาดลงยังตีทุเรียนมันมีอยู่ลูกนึงแบบยังตีไม่ถูกเลยว่า
ครับ
อันเนี้ยลูกกี่กิโลอะไรอย่างนี้ไงเขาตีแค่หกกิโลแต่มันไปถึงแปดอะไรอย่างนี้ไงเขายังกะไม่ถูกอ่ะเพราะเขาบอกลูกแค่เนี้ยมันน่าจะประมาณหกกิโลแต่เหมือนน้ำหนักเขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วเราก็เลยคือมันได้หลายอย่างอะค่ะ คือต้นดีน้ำหนักดี
อ๋อ
อะไรดีหมด แล้วมันก็ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ย
ลดต้นทุน
ใช่ค่ะ
มันลดไปยังไงสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็
อัตราส่วน
ก็ถือว่าลดไปเป็นครึ่งอะค่ะ
ออกเป็นได้ห้าสิบเลยเนาะ
เพราะว่าปีนี้แทบไม่ไม่ถือว่าปุ๋ยไม่ค่อยไม่ค่อยทางดินคือน้อยมาก แต่ลูกเขาใหญ่ ลูกเขาสวยอ่า
ลูกเขาใหญ่ ครับ ไม่ไม่เป็นตะเข้ไม่เป็นอะไรอย่างที่เขาว่ากัน
อ่าไม่เป็นค่ะ ปีนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ใช่
โอ้
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันตอนแรกก็มองคิดว่าเออของเราปีแรกเนี่ยอาจจะได้แบบเข้ากล่องน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่คือเราได้เข้ากล่องเยอะอะค่ะ
สิ่ง เขาของเยอะ
ใช่
ลงถึงกับชื่นชมเมื่อกี้ที่พูดไป
ใช่ เพราะว่ามาเห็นเขาบอกว่าอืมไม่น่าเชื่อเลยทุเรียนปีแรกทำได้สวยเขาก็บอกว่าอย่างนี้
โอ้โห
ก็คืออยากจะฝากคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนค่ะไคโตซานคือ พอเราใช้ไปเนี่ยคืออย่างหนึ่งแล้วที่เราชอบก็คือเราต้นไม่โทรมเราก็ได้คืออายุยืนยาวอะค่ะ
ครับ
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ปลูกปีสองปีแล้วก็ตาย
ครับ อืม
คือต้นของเราไม่โทรมไม่เหลืองไม่ไม่แห้งตายอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบอยู่แล้วค่ะ
ครับอืมก็ถือว่าเป็นข้อสรุปที่มาตรฐานที่สุดเลยนะครับหลังจากที่พูดคุยแล้วก็คือได้ทั้งความยั่งยืนทางการเกษตรยั่งยืนทางชีวิตและที่สำคัญคือรายได้ยังยั่งยืนอีกด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้นเขาไม่ตายไงคะ แล้วก็ได้รายได้ยั่งยืนได้ตลอดไปไง
ครับ โอ้โหตอบทั้งสามโจทย์เลยนะครับทั้งด้านการเกษตรที่มีผลผลิตที่ยั่งยืนสุขภาพที่ยั่งยืนและสำคัญก็คือรายได้ตลอดไปและยั่งยืนมีแต่เพิ่มขึ้นด้วยพี่ตุ๊กครับผมเห็นว่านอกจากเรามีทุเรียนที่
อืม ใช่ เยอะ ใช่
ออกผลครั้งแรกห้าสิบต้นนี้แล้ว เห็นว่าพี่ตุ๊กยังมีทุเรียนที่ดูแลด้วยคู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
อีกกี่ร้อยต้นครับ
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยต้น
ค่ะ
นั่นอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
อ๋อก็เริ่มต้นใช้
ใช่ ใช่ค่ะ
เวอร์แพนเลยคู่ผูเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพ่นใบ
พ่นใบตอนที่เริ่มใช้นั่นนะครับเราตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ค่ะ
เราเห็นความแตกต่างยังไงครับ
คือเขาจะแตกยอดตลอดอะค่ะ แล้วก็ใบใบเขียว
มัน ใบเขียว
ต้นไม่เหลืองไงคะ เพราะปกติทุเรียนเล็กเนี่ยก็จะมีแบบประมาณต้นเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใบมันจะเหลือง
ครับ
อ่า
อัตราส่วนที่เราพ่นนั้นเท่าไหร่ครับยังไง
เหมือนกันนะคะ ใส่เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
อ่า ใช่ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
หนึ่งคู่แล้วก็น้ำพันลิตร
ใช่ค่ะ
แล้วก็พ่นทุเรียน
ใช่ค่ะ
ความสูงเป็นไงครับ
ก็ถือว่าพอใช้ได้ เพราะว่าที่แปลงนี้ดินจะไม่ค่อยดีมากอะค่ะ ดินปนทราย แต่ว่าเขาถือว่าโตใช้ได้อะ
ตัวใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเน้นว่าน่าจะมาจาก
ใช่
คู่หูนี่แน่นอน
ใช่
และเห็นว่าไปใช้กับพวกมังคุดอะไรด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลองคุยให้ผมฟังนิดนึงมังคุดเป็นไงครับ
มังคุดนี่ภูมิใจมากค่ะ
ครับ
ลูกใหญ่ค่ะ
ลูกชายเลย
ลูกใหญ่มากๆ แล้วก็ผิวดีค่ะ
ใช้ยังไงครับมังคุดนะฮะ
ก็เหมือนกันใช้เหมือนกันหมดเลย ใช้อัตราส่วนเหมือนกันหมด
เลยครับ
ค่ะ พอเราใช้เปิดตาดอกอะค่ะ
ครับ
ใช้เปิดตาดอกแล้วก็ใช้อัตราส่วนให้อย่างละขวด
หนึ่งขวดหนึ่งซอง
อ่าอ่าใช่
อ่าหนึ่งขวดหนึ่งซอง
อ่าถ้าเปิดอ่า
น้ำพันลิตร
ถ้าเปิดตาดอก
หนึ่งขวดหนึ่งซองเปิดตาดอกมังคุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เราก็พ่นไปแล้วเขาก็จะออกดอกมาเรื่อยๆ เราจะมีตลอดมีทุกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คือไม่ออกไม่ออกชุดเดียวไง เขาก็ออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
โอ
อันนี้ก็เก็บมาตั้งแต่เมษา
้
เมษาค่ะ
เมษาเก็บมาจนทุกวันนี้
ใช่
ได้ไปกี่รุ่นแล้วครับมังคุด
ก็หลายรุ่นแล้วค่ะ ตั้งแต่สองร้อยกว่า
โอ้โหตั้งแต่กิโลละสองร้อยกว่าบาท
อ่า ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเท่าไหร่แล้วครับกิโล
ตอนนี้ตอนนี้ลงมาเยอะค่ะ ประมาณ อ่า สี่สิบกว่าบาท ห้าสิบ ใช่
และผิวของเราเป็นไงครับมังคุดของเราหลังจากใช้
ผิวผิวมันใส
โอ้ อืม
ผิวมันใสมาก
เหรอครับ
เพราะว่าถ้าเราแบบมังคุดส่วนมากมันจะออกเป็นขี้กาก หรือว่าเป็นสีขุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพ่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเรานี่ผิวใส
ผิวใส
เนื้อล่ะครับเนื้อข้างใน
ลูกใส เนื้อข้างในก็ดีค่ะ
เห็นมีเงาะมีอะไรพี่ก็ใช้เหมือนกัน
ใช้ ใช้หมดค่ะ
เลยครับเงาะเป็นไงครับ
ก็ ก็เงาะก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ
เลยครับ
ใช่ คือเขาจะเน้นที่ว่าลูกใหญ่น้ำหนักดีอ่ะ ถ้าใช้ เอ่อ คู่หู ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่
ลูกใหญ่น้ำหนักดี
ใช่ค่ะ
เงาะก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเทียบผมก็ถือว่าเจาะครบถ้วนอะทั้งสวนที่มีอะไรเนี่ยเราก็พูดได้หมดแต่วันนี้เผอิญหลักของเราคือสี่ปี
ใช่ค่ะ
ที่เห็นว่าสี่ปีทุเรียนแล้วก็ออกผลผลิตครั้งแรกก็ทำให้ปลื้มใจตื่นตาตื่นใจลงมาดูก็ตื่นตาตื่นใจเจ้าของเองก็ภูมิใจนะครับที่ผลผลิตนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วพี่ตุ๊กก็ได้บอกขั้นตอนเคล็ดลับของพี่ตุ๊กคืออย่างเดียวครับเคล็ดลับคืออะไรครับพี่ตุ๊ก
คู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
ทุกอย่างที่กล่าวมามีเคล็ดลับอยู่อันเดียวเท่านั้นคือคู่หูมหัศจรรย์และใช้ตามที่พี่ตุ๊กว่าไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยนะครับคือหนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอบพระคุณพี่ตุ๊กเป็นอย่างสูงครับที่ได้
ขอบคุณ
ให้ความรู้แล้วก็การที่ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถลืมตาอ้าปากในส่วนของเรื่องของการผลิตนะครับทุเรียนในระยะเริ่มต้นสามารถที่จะให้ผลผลิตเป็นกอบเป็นกำที่สำคัญครับท่านสามารถที่จะช่วยปลดหนี้และชีวิตของท่านยั่งยืนวันนี้ต้องขอขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามกันมาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เวอร์แพน
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
้